สวัสดีค่ะ คลิปนี้นี่ก็จะพามาเก็บคอเสื้อนะคะ เตรียมที่จะใส่ยางยืดนะคะ ก็นี่ก็จะขึ้น ชิ้นงานด้านข้างนะคะ ด้านข้าง เลือกมาสักห่วงหนึ่ง เราก็จะเอ็กเก็บชิ้นงานก่อนนะคะ เอ็ก เอ็ก ลงในห่วงก่อนนะคะ ก็ X ลงตรงอ่า X ลงในห่วง สามครั้งนะคะ แล้วก็ X ลงตรง ตรง ตรงนี้นะคะ ตรงที่อ่ามันเป็นรอยต่อตรงนี้นะคะ หนึ่งครั้ง ในห่วงสามครั้ง ตรงนี้อีกหนึ่งครั้ง ในห่วงสามครั้ง ตรงนี้หนึ่งครั้ง นี่เราก็จะ X ไปจน จนรอบชิ้นงานเลยนะคะ ในห่วง สามครั้ง แล้วก็ตรงที่เป็นรอยต่อตรงนี้นะคะ หนึ่งครั้ง ในห่วงสามครั้ง ในห่วงสามครั้ง ตรงนี้อีกหนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่าตรงนี้เราขึ้นเป็นห่วงนะคะ เราไม่ได้ขึ้นเป็นโซ่ เราก็จะ เก็บ X เก็บชิ้นงานก่อนนะคะ ค่ะนี่ก็ถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ก็ถัก X มาจนรอบชิ้นงานนะคะ อ่า แล้วนี้ก็จะถัก X อ่า อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าตัวนี้นี่ขึ้นเป็นโซ่ อ่า ขึ้นเป็นห่วงนะคะ แต่ถ้าขึ้นเป็นโซ่ก็ถักรอบเดียวก็ได้นะคะ แต่ว่านี่ ก็จะอยากให้ อ่า ชิ้นงานมัน มันตรงคอมันเรียบเรียบนิดนึงนะคะ นี่ก็จะ ขอเก็บ ถัก X ไปอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ก็อันนี้ก็ขึ้นโซ่หนึ่งแล้วก็ X ลงที่เดิมนะคะ ถ้าขึ้นเป็นโซ่มันก็จะนี่จะถัก X แค่ รอบเดียวนะคะ แต่นี้ขึ้นเป็นห่วงนี่ก็ ขอถัก X อีกรอบหนึ่ง ค่ะ นี่ก็ถัก X อ่า แถวที่สองมาจะจบแถวแล้วนะคะ จบแล้วนะคะ ได้ X สองแถวนะคะ X สองแถวแล้วต่อไปก็จะเป็น แถวที่สามนะคะ ก็ขึ้นโซ่สาม ก็จะทำพอคอหนึ่งลง ทุกหลักนะคะ พอคอหนึ่งลงทุกหลัก อ่า ยางยืดของนิจาได้แบบนี้นะคะ นี่มียางยืดแบบนี้นะคะ ก็ถ้าใครที่ใหญ่กว่านี้ก็ถักตรงนี้ให้เป็นพอคอสองนะคะ ให้มันปิด อ่า เส้น ยางยืดของเราได้นะคะ ก็ถ้าใหญ่กว่านี้ก็ ให้เป็นพอคอสองนะคะ ของนิดก็พอคอหนึ่ง ก็พอนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ถักพอคอไปจนจบแถวนะคะ ลงทุกหลัก พอคอไปจนจบแถวนะคะ ได้แบบนี้นะคะ ค่ะ นี่ก็ถักพอคอมาจนจะจบแถวแล้วนะคะ ก็จบแบบนี้นะคะ ต่อไป ขึ้นต้นโซ่สี่นะคะ โซ่สี่แล้วก็ ทำพอคอ ลง เว้นหนึ่งหลักนะคะ เว้นหนึ่งหลัก เว้นหนึ่งหลักนะคะ โซ่หนึ่ง เว้นหนึ่งหลักนะคะ ลงหลักที่สอง โซ่หนึ่ง เว้นหนึ่งหลักลงหลักที่สอง โซ่หนึ่ง เว้นหนึ่งหลักนะคะ ได้แบบนี้นะคะ พอคอหนึ่งกั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ เว้นหนึ่งหลักนะคะ ลงหลักที่สอง โซ่หนึ่ง เว้นหนึ่งหลัก ลงหลักที่สอง โซ่หนึ่ง เว้นหนึ่งหลัก ลงหลักที่สอง โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่ง พอคอ เว้นหนึ่งหลัก อ่า มองไม่ถนัดนะคะ ก็ทำแบบนี้ไปจนจบแถวนะคะ ถักแบบนี้ให้จบแถวนะคะ ค่ะ นี่ก็ถักมาจนจบแถวแล้วนะคะ ก็คือพอคอหนึ่งโซ่หนึ่งนะคะ จนจบแถวนะคะ แล้วก็ จะเหลือปลายไหมไว้ยาวเลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้สอยติดกับ ใส่ยางยืดนะคะ ก็กะว่าให้มัน เวลาเราสอยเหลือปลายไหมให้มัน ได้รอบวงคอเสื้อนะคะ ส่วนยางยืด ยางยืดนี้มีแบบนี้นะคะ ก็คือตัด ให้มันเล็ก ให้มันเล็กกว่ารอบไหล่เราสัก สองนิ้วนะคะ เราก็จะ ใส่ได้สองแบบก็คือ ใส่แบบคอกลมแล้วก็ใส่แบบโชว์ไหล่ก็ได้นะคะ ถ้าดึงลงนิดนึงมันก็จะเป็นโชว์ไหล่นะคะ ถ้าดึงขึ้นก็จะเป็นแบบคอกลมนะคะ ก็ใส่ได้หลายโอกาสนะคะ ถ้าเราใส่ยางยืดนะคะ ก็สอยติดกันธรรมดานะคะ นี่นิดใช้เข็ม ใช้เข็มสอยให้มันติดกันนะคะ ให้มันติดกัน ก็สอยได้แบบนี้นะคะ อาจจะสอยไม่สวยแต่ก็ ใช้เข็มนะคะ ใช้มือสอย ปลายไหมอีกฝั่งหนึ่งอีกด้านหนึ่งเราก็ ใส่ไปในรูเข็มนะคะ เข็มสอยที่ ที่เรามีนะคะ ตรงนี้ ใครที่ขึ้นเป็นโซ่เราจะมี x เดียว x แถวเดียวใช่ไหมคะ ก็ให้สอยติดกับ x แถวแรกนะคะ แต่เราอันนี้ตัวนี้นี่ขึ้นเป็นห่วง แล้วก็จะมี x อยู่สองแถวใช่ไหมคะ นี่ก็จะสอยติดกับ x แถวที่สองนะคะ x แถวที่สองนะคะ อันนี้คือ x แถวแรก อันนี้คือแถวที่สองนะคะ นี่ก็จะสอยติดกับ x แถวที่สองนะคะ อันนี้เราใส่ปลายเข็ม อ่า ใส่ปลายไหมลง ในรูเข็มแล้วนะคะ ก็จะมาสอยติดกัน ดูหลักที่มันตรงกันนะคะ ก็ตรงไหนกะ มันจะมี เราดันขึ้นมันจะมีสองเส้น เห็นสองเส้นไหมคะ มันจะมีหนึ่งคู่ที่เรียงกันอยู่นะคะ ก็ สอยติด ติดกับข้างบน สอยติดกับข้างบนด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้ดึงตรงนี้ก่อน ตอนแรกมันก็จะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าปลายไหมเราก็จะ เหลือไว้ยาวเนาะ มันก็จะ อันนี้ติดกับข้างบนแล้วนะคะ ติดแล้วตรงนี้ เดี๋ยวสอยอีกรอบหนึ่งตรงนี้ ให้มันติด ได้แบบนี้ปึ๊บ ตรงที่เป็นโซ่เราจะเว้นนะคะ นี่จะเว้นตรงที่เป็นโซ่นะคะ จะมาสอยตรงที่เป็นหลักพอคอนะคะ และตรงนี้เราก็จะต้องเว้นหนึ่งหลักใช่ไหมคะ หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ เราก็ต้องเว้นเพราะว่าเรามีโซ่กั้นนะคะ อันนี้คือเว้น อันนี้คือมา คู่นี้ กับข้างบน ก็จะดูยากนิดนึงนะคะ อันนี้คือเว้น ก็มาคู่นี้ ก็ดันดันขึ้นนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ จะมีอยู่สองเส้น แล้วก็หลักข้างบนนะคะ ที่เป็นพอคอนะคะ ตรงที่เป็นโซ่เราจะเว้นนะคะ เว้นหนึ่งนะคะ มาหลักนี้นะคะ ดันขึ้นแบบนี้มันก็จะมีที่แบบว่าเป็นคู่สองเส้นนะคะ แล้วก็สอย ติดกับข้างบน แล้วเวลาที่เราเปลี่ยนยางยืด เราก็ตัดแค่เส้นตรงที่เราสอยออกนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนยางยืดได้ ตรงนี้เว้น หลักตรงนี้เว้นนะคะ แล้วก็มาตรงนี้ สองเส้นนะคะ แล้วก็สอยติดกับหลักที่เป็นหลักพอคอ เว้นหลักที่เป็นโซ่นะคะ อันนี้ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าใครมีเส้นที่มันใหญ่กว่านี้ก็ให้ถักเป็นพอคอสองนะคะ ก็คือพันหัวเข็มสองครั้งนะคะ มันจะได้ปิด อ่า ปิดยางยืดนะคะ ตรงนี้เว้น มาตรงนี้ ติดกับข้างบน ก็ไม่รู้คนอื่นเขาใส่ยังไงนะคะ แต่นี้ก็ เราก็ใส่แบบง่ายๆนี่แหละ ตามที่เราเข้าใจ ตอนแรกมันก็จะลำบากนิดนึงนะคะ เพราะเราเหลือปลายไหมไว้ยาว เนี่ยเริ่มพันกันละ เราก็สอยไปเรื่อยๆจนจบชิ้นงานนะคะ มองเห็นหรือเปล่าคะ สองเส้นนะคะ ที่มันมีสองเส้น นิดมองผ่านกล้องนิดก็จะไม่ไม่ ไม่เห็นนะคะ ติดกับหลักที่เป็นพอคอนะคะ เว้นตรงโซ่ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องคอยอดูตรงยางยืดด้วยนะคะ ว่ามัน มันบิดหรือมันอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไป ก็จะได้แบบนี้นะคะ มองผ่านกล้องนี่ก็มองมอง เราสามารถเปลี่ยนยางยืดได้นะคะ ถ้ายางยืด หมดอายุการใช้งานก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ เห็นไหมคะ ก็ทำให้จบชิ้นงานเลยนะคะ